สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยะมี Channel ครับ แล้วก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่มีโชคห้าน้อยมือนี้สามรอบเลยนะครับรูดห้าห้าศูนย์ห้าสี่ห้าแปดครับผมสี่รอบกับสองไอ้สามตัวบนด้วยนะครับ มือนี้โอ้แข็งแข็งเนาะเอาเนาะสามรอบเนาะมือนี้ผมสิพามาเบิงเลขของหลวงปู่นะครับเพิ่นสายธรรมยุทธ์บำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำนะครับอยู่หน้าผาพุ่นพอดีอันมีคนไปถวายสังฆทานถวายน้ำเพิ่นก็เลยเขียนใส่กระดาษสีกมาให้นะครับ เป็นเลขสามตัวชุดหนึ่งสองตัวสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมสิเขียนให้ชัดๆเอาปากกาแดงมานะครับเอาปากกาแดงมาเขียนก่อนสิบหกกับสิบเจ็ดเลขงามบ่งามคือบ่คือก็ถือว่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกับพี่น้องครับ เลขสามตัวนั่นก็คือหกศูนย์สี่ครับพี่น้องครับ คือบ่เอาจะว่าคือบ่มักตัวใดถือคิงตัวใดทื่นมันโลดเด้อตอนแรกผมว่าสิถ่ายทอดสดแล้วเด้บ่ไหวว่าคันถ่ายทอดสดนี่ไปมาล่ำมาลอยมันสิดนนั่นนะย่านมันบ่แล้วง่ายผมก็เลยเฮ็ดคลิปแห้งมานะครับเฮ็ดคลิปแห้งมากะสี่นาทีนี่ล่ะนะครับพี่น้องครับสลับเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับผมแจ้งข่าวสำหรับเพจปลอมนะครับเพจปลอมชื่อว่า Ya Me Hey ปากประแดดใส่รูปผมนะครับเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้เลยนะครับของ Ya Me Hey ปากประแดกบอมีนะครับเด้อของผมนี่ของแท้จะขึ้นเป็นรูปรูปของผมซื่อๆเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เบื้องนี่แหละครับของปลอมผมจะเขียนไว้เลยของปลอมนะครับอย่าลืมกดเข้าไป report เด้อพี่น้องเด้อกดเข้าไป report ว่าเป็นอ่าเพจปลอมให้แน่เด้อนะครับเปิดทามันแอบอ้างให้เจ้าโอนเงินไปอันนั้นนี่ระวังเด้อโอนเงินให้เขาฟรีก็สิว่าข่อยตั๋วข่อยต้มบ่ได้เด้นะครับเป็นเพจปลอมผู้ใดที่เข้าไปแล้วก็ออกเดี๋ยวส่วนเพจแท้ผมก็สิให้เบิ่งนะครับช่วงท้ายคลิปอ่ะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมมื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับผม
ปวดแอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า
ไผเจ็บไผปวดก็กินยาหมอเคนเด้อ
ปวดขาปวดแอว กินยาหยังกันไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืกยาหมออยู่คนสารก็ซ่ากันว่าสันว่าฉีดว่าดีบัดไปฉีดน้ำเพิ่นเราจะว่าสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ถืก บัดมาพ่อยาหมอเค้นเลยกินละถืกปวดแอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า กินข้าวกันพ่อกินเฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ซุมือกินยาหมอเค้นเราเส้มันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ย อันผู้ใดบ่ทันได้กินก็เอาไปกินลองเบิ่งเด้อผู้ขานี่ปวดขานั่งเหี่ยวก็บ่ได้หัวเข่าก็ได้โรคประจำตัวก็ความดันนี่ล่ะกินโอ้ยบ่เป็นอีหยังฮอดดีก็ยาความดันผู้แล้วบัดนี้ดีฮอดความดัน
อืม
ยาหมอเคียนนี่ถืกไปน้ำกัน หัวปวดก็บ่เคยปวด ปวดน้ำขาน้ำแขนก็ว่ามันไข้หมดสุอันสุอยางจ้างก็บ่ไปฉีดอีกเด้อยาบัดนี้ กินยาหมอเคียนอย่างเดียว
โอ้ยยายเป็นแม่บ้าน อันอยู่นี่เนาะกินยาหมอแค้นยายปวดหลังปวดเอวหลายเนี่ยปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้าย่างก็บ่ได้สองเดือน ได้กินยาหมอแค้นแล้วก็เลยมาแข็งแรงเดินขึ้นภูก็ได้แต่กินยาหมอแค้นมานี่ก็เลย กินแต่หมอแค้นตลอดทำงานอยู่ ซุมื้ออายุหกสิบสามปีแล้วยายเนี่ย